คุณผู้ชมครับติดตามเรื่องราวของวงการนางงามกันหน่อยต้องบอกว่ามีดราม่าขึ้นมาอีกแล้วนะหลังจากที่มารีญาเนี่ยนะครับคุณผู้ชม Miss Universe Thailand สองพันสิบเจ็ด ได้ไปร่วมเป็นกรรมการในรอบ Battle the Runway เนี่ย to Universe ของ Miss Universe สระบุรี สองพันยี่สิบห้า ก็มีดราม่าเล็กๆออกมานะครับคุณผู้ชมเกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นของมารีญานั่นเองที่ได้โพสต์ไว้ใน Instagram ส่วนตัวครับหลังจากที่ได้ไปร่วมงานในครั้งนี้เนี่ยถึงคำพูดที่ว่า MUT กลายเป็นเวทีขายของนั่นเองครับคุณผู้ชมแน่นอนว่าหลังจากที่จบการประกวดรอบพิเศษนะฮะ Battle the Runway to Universe ของ Miss Universe สระบุรี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะฮะเพื่อที่จะค้นหาผู้เข้าประกวดที่โดดเด่นและตอบโจทย์เนี่ยที่ต้องมีครบทั้ง สาม บี นะไม่ว่าจะเป็น Beauty Brain และก็ Business นั่นเองนะในการแข่งขันเนี่ยก็มีทั้งเดินแฟชั่นโชว์นะครับคุณผู้ชมการโชว์ทัศนคติรวมถึงภารกิจไลฟ์สดขายของเพื่อที่จะหานางงามในยุคใหม่ที่พร้อมใช้ในการต่อยอดทางธุรกิจนั่นเองและผู้ชนะในการแข่งขันรอบนี้เนี่ยคงหนีไม่พ้นตัวเต็งนะอย่างวีนาประวีนาสิงห์นั่นเองครับที่จะได้เป็นตัวแทนจากสมาคมการท่องเที่ยวจังหวัดสระบุรีไปร่วมเดินพรมแดงในเทศกาลหนังที่เมืองคานประเทศฝรั่งเศสกลางเดือนนี้นั่นเองเนี่ยแต่หนึ่งใน challenge นี้ของการแข่งขันก็คือการไลฟ์สดขายสินค้าขององค์กรนะครับก็ทำให้แฟนนางงามเนี่ยบางส่วนนะคุณผู้ชมต้องย้ำว่าบางส่วนมองว่าบริบทของนางงาม Miss Universe Thailand เนี่ยเปลี่ยนไปโดยมารีญาเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ลง Instagram นะฮะถึงประเด็นนี้บอกว่าบรรดาสาวๆเหล่านี้เนี่ยมีศักยภาพมากมายไม่ใช่แค่การขายสินค้าอย่างที่เราเห็นกันทั่วไปนะครับแต่มันเหมือนเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงหวังว่ารูปแบบในอนาคตเนี่ยจะสะท้อนสิ่งเหล่านี้ได้มากขึ้นนั่นเองครับทำเอาแฟนนางงามเนี่ยนะฮะเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเกี่ยวกับสิ่งที่มารีญาเนี่ยได้มีการโพสต์เอาไว้เนี่ยบางคนเนี่ยบอกว่าขายของไม่ผิดค่ะแต่ขายของสะสมคะแนนเนี่ยเพื่อชิงมงมันทะแม่งทะแม่งนะฮะบางคนบอกว่าถึงเวลาขายก็ขายแต่ถ้าเอาการขายเนี่ยมาเป็นปัจจัยหลักในการได้มงมันก็ไม่ขลังเท่านั้นเองนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีคนบอกว่าขายได้มันไม่ผิดเนี่ยทุกอย่างมันต้องใช้เงินใช่ไม่เถียงนะฮะแต่ประเภทขายได้เยอะๆเข้ารอบไอ้คนขายไม่ได้เนี่ยตกรอบนางงามที่เริ่มจากศูนย์ไม่มีแฟนคลับอะไรคนอื่นเขาเลยเนี่ยอันนี้ส่วนตัวมองว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะแล้วก็วงเล็บว่าส่วนตัวนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็บางคนเนี่ยบอกว่าถ้าเป็นเราเนี่ยเราว่ายุคนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วทุกอย่างต้องได้เงินนะฮะนางงามก็ต้องขายของให้สปอนเซอร์สปอนเซอร์ชอบใครก็ให้รางวัลนางงามคนนั้นเยอะหน่อยเหมือนแอนโทเนียปีนั้นนะฮะก็ได้สปอนเซอร์เนี่ยเยอะก็ได้มงไปนะครับปีนี้ถ้าใครขายของได้เยอะสปอนเซอร์ถูกใจเนี่ยก็มีโอกาสที่จะคว้ามงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมถ้าปีนี้เนี่ยวีนามงก็ไม่น่าเกลียดเพราะองค์รวมวีนาเนี่ยคือได้ทุกอย่างต่อให้ล็อกมงก็ล็อกไปเลยนะครับไม่น่าเกลียดสักนิดปีนี้แหละวีนามงแน่นอนนะครับคุณผู้ชมแล้วบางคนบอกว่ามาหาอ่านคอมเมนต์ติ่งต่อต้านนางงามขายของกันค่านะฮะชอบความแพงแต่ตัวเองไม่แพงเลยนะคะแล้วก็บอกว่า แต่ก่อนเนี่ยนางงามชนะเพื่อที่จะไปทำการกุศลทั่วโลก เป็นแรงบันดาลใจเป็นปากเป็นเสียงให้คนทั่วโลก แต่เดี๋ยวนี้นางงามเป็นแม่ค้าไม่ได้ดูถูกแม่ค้านะคะ แต่นางงามมันควรวางให้สูงกว่าแม่ค้าหน่อยนะฮะ บางคนบอกว่าถ้าคนสวยมีความสามารถแต่แฟนคลับน้อยขายของไม่ได้ก็อดมง อยากให้มารีญาลองขายของแบบนางงามแกรนด์บ้างนะฮะ และก็คอมเมนต์นี้บอกว่าการขายของไม่ผิด มันก็ดีกับองค์กรมีรายได้ แต่ก็ต้องขายแต่พอดี ห้ามตัดสินใจจากยอดขายเนี่ย เพราะว่านางงามแต่ละคนเนี่ยต้นทุนไม่เท่ากัน บางคนด้อมน้อยอาจจะกดดันตัวเองเกินไปเนี่ยในการแข่งขันนี่แหละนะครับคุณผู้ชมเห็นด้วยกับควีนมารีญานั่นเองนะฮะ ก็เรียกได้ว่ามีสองความคิดเห็นนะฮะกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนั่นเองนะว่าควรจะขายของหรือไม่ขายของบางคนเนี่ยก็เห็นด้วยในการขายแต่ก็ควรที่จะขายแบบพอดีพอประมาณนั่นเองนะฮะอ่ะคุณผู้ชมคิดเห็นแบบไหนเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ